เงาที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพของเชอปางอารีกุล สมาชิก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รุ่นที่หนึ่ง รับบทเป็นพายจากภาพยนตร์เรื่อง Homestay ของค่ายหนังอารมณ์ดี จี ดี เอช เป็นฉากที่พายกับมินทะเลาะกันบนดาดฟ้า เรื่องที่พายให้มินไปขอโทษครูพัด เงาที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพของมินมินรัชยา สมาชิก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รุ่นที่สอง รับบทเป็นโซอี้จากเรื่องดาวคนละดวง จากค่ายอร่องกรุ๊ป ภาพนี้มาจาก episode ที่ สิบ นั่นเอง เงาที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพจูเน่ เพลินพริชยา อดีตสมาชิกวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท จากมิวสิกวิดีโอเพลง อยากมีแฟนแล้วของวงลิปตา featuring กับเลซี่ล็อกซี่ เงาที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพของผักขมศิริการ สมาชิก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รุ่นที่สอง รับบทเป็นมิมจากซีรีส์ค่าย จี ดี เอช อย่าง One Year เป็นฉากเดียวที่ผักขมโผล่มาในซีรีส์นั่นเอง